สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า งวดประจำคนที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนมีนาคมนะจ๊ะเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจากกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นจ้าเด่นสองตัวจับให้เด่นละสามคู่จ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นสูตรชุดไทยของเฮามื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้ะผลแนวทางของวันที่สิบหกเดือนสองที่ผ่านมาจะสำหรับรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาจ้ะ เด่นวิ่งรูดสองตัว เด่นคือ สามห้าวิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลจ้าสามเจ็ดเจ็ดโอ้โหเบิ้ล บนนี่มาเบิ้ลอีกเนาะงวดที่แล้วนี่คือมา เจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะจะถ้าจำบ่ผิดเนาะงวดนี้มา สามเจ็ดเจ็ด สำหรับสองตัวหลังหาศูนย์จ้าพี่น้องจ๋าหาศูนย์จับคู่พาดไปตัวหลังจับให้สามคู่เนาะ เข้าเด่นสามวิ่งรูดอ่าเข้าเด่นหาวิ่งรูดหาจ้า เด่นหาวิ่งรูดหาของเฮาสายวิ่งสายรูดไทยยิบจับหาไปวิ่งไปรูดตรงๆเด้อจ้าล่างจ้าหาศูนย์สำหรับเด่นสามรูดสามของเฮาหลักร้อยค่ะพี่น้องจ๋า มาบนหลักร้อยเนาะ โอ้สายวิ่งถ้าวิ่งจริงๆก็คือทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจะสำหรับ สายด่วนโฮคูเด่นของเฮาเนาะสามเจ็ดอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะอือหือพลาดแค่เด่นเจ็ดตัวเดียวเนาะสามเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะอือหือตายตาย อ่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮาเนาะจะถ่ายยิบจับไปวิ่งไปลูดกะเต็มเต็มเลยยินดีด้วยเนาะส่วนตัวประกบคู่มือนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะ หลังเข้ามาหาศูนย์ซะเนาะไอ้จอยก็จับให้หาเจ็ดห้าแปดห้าเก้าจ้ะสำหรับสุดสามตัวคู่เดียวงวดนี้ถือว่าพลาดไปเนาะ อ่าโอเคจ้ะสำหรับ รัฐบาลไทยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักจ้ะสูตรเดิมสูตรหลักของเฮากะคือ เข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดบนมาซะเบิ้ลเลยเจ็ดเจ็ดเนาะโอ้โหสีมาเบิ้ลตัวอื่นกับบ่มาเด้ล่ะมาเบิ้ลเลขเด่นของแอดจอยเนี่ย เจ็ดเจ็ดผู้ใดเราสิไปจับเจ็ดเจ็ดให้เนาะ อ่าสายวิ่งสายหลุดก็ถือว่าปังๆกันไปเนาะจ้า สำหรับวันที่หนึ่งเดือนสามตามรุ่นกันต่อจากรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือบทตรงงงเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจะมักสูตรได้ตามสูตรนั่นเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบลงให้สองสูตรกับเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่มีตัวที่ตรงใจกันหรือบ่เนาะจะถ้ามีตัวมักตัวชอบตัวที่ ตรงใจกันกะจังคอยตามเนาะจะแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยของเราจ้ะสำหรับสายด่วนหกคู่เด่นรัฐบาลไทยจ้ะวันนี้ให้ไปที่เด่น สามกับเก้าจ้า สามเก้าวิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดของเราถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เลยจ้า สำหรับเด่นสามลูดสามจ้าจับคู่มี สามสี่โอ้งวดก่อนเด่นสามลูดสามของเรามาลักลอยเนาะ สามเจ็ดเจ็ด สามห้า สามหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง คู่เด่นจะเก้าสาม โอ้โห สำหรับ สุดสามตัวบนจากคู่เดียวสุดเดียวเนาะ โอ้เอ็ดจอยก็เขียนสห่างเลยเนาะจ้ะเอา ขอเขียนให้ข้างล่างละกันเนาะ เจ็ดสามห้า สำหรับสูตรสามตัวแอดจอยลงให้สองสูตรก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะสามตัวหน้าสามตัวหลังก็ว่ากันไปเนาะจะถามมักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าสามตัวบนคู่เดียวชุดเดียวเน้นให้ด้วยละกันจ้าสามหก เก้าสอง โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสายด่วนหกคู่เด่นแนวทางของเฮามื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนสามแนวทางวันเล็กของเดือนเลยเนาะหามื้อนี้คอยมาปังๆละค่ะเราจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยสูงดีมีใส่กันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้รวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า